สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมิถุนค่ะ หรือเมถุนนั่นแหละนะคะ เป็นราศีเดียวกันนะคะ หรือคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ อาจารย์แพทตั้งจิตถึงคนที่เกิดในลัคนาก่อน แล้วก็ตามมาด้วยคนที่เกิดตามช่วงเวลาของราศีมิถุนนะคะ วันที่แบ่งไว้ตรง description นะคะ สามารถคลิกลิงก์นี้เข้าไปดูได้ใต้ลิงก์นี้นั่นเอง เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะบอกทุกคลิปเลย มันอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง หรือบางทีอาจจะไปตรงกับคน กลุ่มหนึ่งและไม่ตรงกับคนกลุ่มหนึ่งก็อย่าไปซีเรียสค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นั่นเองนะคะ มันจะไปตกที่ใครสถานะใครคนนั้นก็แจ็คพอตไป ไพ่มันจะไปโฟกัสที่ใครจะก็จะอ่านไปตามหน้าไพ่นั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากคนที่อยู่ในสถานะของคนมีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุย ปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนอีก 2 เดือนเท่านั้นละก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ เราเดินทางกันมาจนกระทั่งใกล้จะถึง สิ้นปีเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะได้ เจอกับอะไรใหม่ๆเข้ามา ความรักก็น่าจะเป็นความรักอะไรที่มันดีกว่าเดิมนั่นเอง คิดในมุมบวกไว้ก่อนนะคะ อ่ะโอเคค่ะ มาดูซิ ว่า เพื่อนๆเรานะคะ เดี๋ยวอาจารย์แพทย์อาจจะทำคลิปในช่วงปีใหม่ อาจจะเป็นลักษณะของการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ 12 ราศี ซึ่งก็น่าจะเป็นคลิปที่ดูในเรื่องของการงานการเงินความรัก แต่ว่าอาจารย์แพทย์จะใช้เป็นลูกแก้วในการดูนะคะ ปีหนึ่งจะทำครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ ปีหนึ่งจะทำครั้งหนึ่งก็จะเป็นการดูแบบ cover เลยนะคะ เดี๋ยว ปีนี้น่าจะได้ launch ออกมาช่วงประมาณสักเดือนธันวานะคะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน โอเคนะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเช่นไรค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Chariot ค่ะเหรอ The Battle Wagon ใบที่2นะคะ Knight of Chalices The Star Six of Wands And the last one นะคะ Four of Pentacles พลังงานถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วไม่ค่อยมีเรื่องวุ่นวาย ปวดหัวเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่ บางทีคุณก็อาจจะ เบาๆ สบายๆ ในเรื่องราวของความรัก มีบางทีอาจจะรู้สึกเหงาไปบ้างนะคะ มันก็เป็นความเหงาแบบสภาวะดาวจันทร์น่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตามอิทธิพลของดาวจันทร์ประมาณนั้น แต่คุณรับมือได้อยู่นะในฐานะคนที่มีคู่บางทีที่เหงาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราคิดมากไปเองก็ได้ หรือเราพยายามที่จะแบบว่า สร้างโลกส่วนตัวแปลกแยก แล้วก็ทำเป็นเหมือนดูเหมือนเขาไม่สนใจคนรักคู่ครองไม่สนใจแต่จริงๆไม่ใช่หรอก แต่บางทีคุณคิดมากเกินไปนะคะ กังวลเกินไป มันก็เลยทำให้ ความรู้สึกมัน อมทุกข์อมเศร้าอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่นานหรอกนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณอาจจะต้องเดินทางด้วยนะอาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่บ่อยหน่อยนะคะ ถ้าได้ไปกับคนรักมันก็จะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้น แต่มันก็บ่งชี้ว่าเรื่องราวอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดมันเหนื่อยมันหนักนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะค่อยๆเบาสบายมากยิ่งขึ้นคุณจะมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะในช่วงปลายๆท้ายๆของเดือน ในช่วงต้นๆเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบคุณอาจจะวุ่นวายนิดนึง ช่วงกลางเดือนก็อาจจะเป็นลักษณะของการห่อเหี่ยวเหงาคิดมากนะ แต่ช่วง หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วเนี่ยเรื่องราวชีวิตของคุณมันปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น หรือบางทีคุณอาจจะมองหาอะไรใหม่ๆ ธุรกิจอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเติมแต่งนะคะทำให้ครอบครัวคุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นก็เป็นได้ อันนี้คือพลังงานของคุณเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าพลังงานของคู่ ของชาวราศีมิถุนเป็นเช่นไรนะคะ10ถ้วยค่ะ Ten of Cups The Emperor Seven of Cups Hangman และสุดท้ายนะคะ4ถ้วยค่ะ ในช่วงแรกๆเนี่ยความสัมพันธ์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ มีการเอาอกเอาใจกัน มีการดูแลเกื้อกูล แล้วก็บางทีก็ออกอาการแบบขี้หึงขี้หวงคุณมากไปหน่อยก็ได้ในช่วงแรกๆนะคะ ในช่วงต้นเดือนเขาอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะตามติดชีวิตดาราตามติดคุณมากหน่อย ตัวเขาเองคนรักคู่ครองของชาวราศีมิถุนมีเรื่องสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้เขาตัดสินใจให้เขาเลือกอะไรประมาณนั้น อาจจะเป็นช่องทางการเงินอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือหนทางที่เขาอยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่มันมีเข้ามาหลากหลายทำให้เขาอ่ะ จะต้องเขาเรียกว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆโฟกัส เพราะดูแนวโน้มแล้วเนี่ย เหมือนกับเขายังตัดสินใจอะไรได้อย่างไม่ค่อยเด็ดขาดสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะแบบคาเรื่องคาราคาซังเพราะฉะนั้นในช่วง ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15คู่ของชาวราศีเมถุนเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แต่หลังจากวันที่15เป็นต้นไปแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องอึดอัดใจเข้ามาในชีวิตเขานะคะมันมีเรื่องที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือบางทีก็การถูกมองข้ามความสัมพันธ์เกิดขึ้นมันทำให้เขารู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นคนรักคู่ของคุณถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพูดเรื่องสำคัญสำคัญหรืออยากจะคุยเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจกันขอให้คุณคุยให้จบตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องไม่ค่อยจะเข้าใจกันก็เป็นได้นะคะ อ่ะมาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ Seven of Swords ค่ะ The Sun Ace of Swords Justice และ Three of Swords ค่ะระวังการขัดอกขัดใจกันหรือมีเรื่องอะไรที่มันบางอย่างก็ที่เกี่ยวพันกับการหักหน้ากันหรือการทำอะไรที่ข้ามหน้าข้ามตากันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนกับว่า ถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกข้ามหน้าข้ามตาประมาณเหมือนไม่ให้เกียรติกันอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังค่ะความสัมพันธ์นี้บางทีมันอาจจะเกิดเรื่องราวกระทบกระทั่งกันได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนมันตัวเขาคิดอย่างตัวคุณคิดอย่างอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายแล้วมันก็ไปปลายเดือนก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่มีเรื่องทำให้คุณกับเขาขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการทำอะไรต่างๆที่มันต้องเซ็นร่วมกันหรือทำร่วมกัน นะคะมันก็จะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคขึ้นได้อะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างที่รู้ว่าถ้าเป็นคนรักกันเป็นครอบครัวหรือเป็นคู่ครองกันความลับอย่าพยายามมีเพราะฉะนั้นมีอะไรควรจะเปิดเผยกันคุยกันอย่างตรงไปตรงมาถ้าเมื่อไหร่คนนึงมีความลับถึงจะเป็นความลับที่เขาเรียกว่ารักษาน้ำใจอาจจะแบบโกหกขาวอะไรประมาณนี้ ก็ระวังจะเกิดคอนฟ lict หรือเกิดประเด็นจากการโกหกขาวหรือการที่แบบว่า ด้วย พูดอะไรที่ไม่จริงด้วยความหวังดีให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากให้อีกฝ่ายรับรู้มันก็จะเกิดประเด็นทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกันได้นะคะ อ่ะมาดูซิไพ่ Quantum Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก Decision นะคะ การหลอกลวง Joy us fun ความสนุกสนาน หรือ Behind a mask สิ่งที่อยู่ภายใต้หน้ากาก Planning and action วางแผนและลงมือกระทำ และ Travel การเดินทางค่ะ ไพ่ออกมาว่านะ บางทีนะ เรื่องราวระหว่างคุณสองคน อาจจะมีอะไรที่มันปกปิดกัน หรือมีอะไรที่มันไม่ได้พูดกันอย่างตรงไปตรงมา ให้ระมัดระวังให้ดี เพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้มันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการไปรู้ไปเห็นเรื่องราวที่คุณปิดไว้หมกเม็ดไว้ ความลับต่างๆถูกเปิดเผยขึ้น แล้วมันเกิดคอนฟ lict กันขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ให้ระมัดระวัง เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้วางแผนให้ดีให้รอบคอบนะคะ คิด2ทางทางเลือกหรือ second choice อะไรเอาไว้ก่อนทุกครั้งนะคะ มองดูแล้วนะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นจากคนนอก คนนอกนำพามาให้ หรือคนที่อายุน้อยกว่าที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ ในแง่ของคำพูดและการกระทำเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นกันอยู่พยายามกระสะกิดบอกกันอย่าให้เขารู้จากคนอื่นๆว่าคุณได้ทำอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นคุณนะทำให้เขาเกิดความรู้สึกระแวงและไม่ไว้ใจนะ และความสัมพันธ์ถ้าเกิดความระแวงและไม่ไว้ใจต่อกันแล้วเนี่ย การไปต่อหรือการที่จะแบบ ไว้ใจกันจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมียาก แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นปมหรือเป็นบาดแผลที่ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะเอาในพีเรียดนี้เขาบอกว่านะ ถ้าคุณได้มีโอกาสได้เดินทางได้ท่องเที่ยวกับคนรักและคู่ครองนะคะ มันก็จะทำให้ปรับเปลี่ยนความเข้าใจ ปรับเปลี่ยนสัมพันธภาพที่มันคลอนแคลนเนี่ยให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาการหาเวลาไปเปิดหูเปิดตาต่างถิ่นต่างที่ ตอนนี้ประเทศเปิดแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ planning แล้วก็ action ก็คือวางแผนแล้วก็ลงมือกระทำความสุขจะกลับมาเยือนนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนที่มีคู่เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีมิถุนกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ The Hierophant ค่ะ Five of Cups แล้วก็ Five of Swords Ten of Pentacles Queen of Cups มันเหมือนความรู้สึกคุณไม่ค่อยแฮปปี้กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ด้วย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาทำอะไรที่มัน ปกปิดคุณ หรือทำอะไรที่มันเขาเรียกว่า ไม่ให้คุณรู้ในบางเรื่องบางราว หรือคุณรู้อะไรไม่หมดอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะอยู่นิ่งๆ เพื่อใช้สติ พิจารณาใคร่ครวญ นะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มีระหว่างกัน คุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า ถ้ารักใครคุณทุ่ม คุณให้ใจอย่างเต็มที่ บางคนก็อยู่ในสภาวะของสายเปย์ด้วยก็เป็นได้ ก็คือรักใครรักจริง รักแล้วทุ่มเท ไอ้สิ่งที่คุณทุ่มไปเต็มร้อย แต่คุณสิ่งที่เขาให้กับคุณมาเนี่ย มันได้แค่50เนี่ย คุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ใจเหมือนคุณนะ เวลาคุณให้ใจใครเต็มร้อย คุณก็หวังที่อยากจะให้เขาให้ใจคุณกลับมาเต็มร้อยเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าไอ้สิ่งที่คุณได้มันได้แค่50คุณก็เลยมีความรู้สึกหยุดนิ่งแล้วนะคะ หยุดนิ่งเพื่อรอดูว่าเขาจะ take action ยังไงต่อ แต่ก็รอดูด้วยความรู้สึกรักนะ รู้สึกถูกอกถูกใจ แต่ก็จะไม่ take action ไปมากกว่าสิ่งที่คุณเคยทำ เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้คุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าอีกฝ่ายมันไม่ได้ร่วมมือกันนะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้สดใสขึ้นมา คุณก็จะหยุดอยู่นิ่งๆ แล้วรอดูการกระทำของเขาไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ พลังงานของคุณโชว์ออกมาแบบนี้มาดูของเขาซิเป็นเช่นไร Seven of Wands ค่ะ เหมือนงานเขาช่วงนี้เยอะนะ ปัญหาเข้ามาเยอะ นะคะ เป็นปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ที่ย้อนเข้ามานะคะ Ten of Chalices อ๋อ มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาด้วยนะคะ เรื่องของเพื่อนฝูงเข้ามา มันแสดงว่าเขาอยู่ ในสภาวะที่เขาจะต้องรับมือกับคนรอบๆข้างเขาอะหลากหลาย นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็บ่งชี้ว่าบางครั้งถ้าเกิดเขาหายจากคุณไปหรือเขาไม่ติดต่อคุณเนี่ย ใจเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะ เมื่อเขาจัดการ ทุกๆเรื่องราวที่อยู่รอบเขาได้เสร็จได้ลงตัวเขาก็จะกลับมาติดต่อแล้วก็พูดคุยกับคุณอีก มันดูเหมือนกับว่าเขากำลังเหนื่อยกับการทำให้คนนู้นคนนี้พึงพอใจ ทั้งเรื่องของครอบครัวเขาเอง เรื่องของเพื่อนฝูง แล้วก็เรื่องของความต้องการของตัวเขาเองด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในพีเรียดนี้เนี่ย เรื่องราวมันยุ่งวุ่นวายไหม มันก็ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายมาก เพียงแต่ว่ามันมีคนหลากหลายสถานะที่มารุมมาตุ้มคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่นี่แหละ แล้วเขาก็ต้องพยายามที่จะ ทำให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่รอบข้างเขาเนี่ยรู้สึกแฮปปี้ไปพร้อมกัน หรือให้เวลาทุกคนได้เท่าเทียมกัน แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ให้เวลากับคุณมากพอ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน ก็เป็นได้นะคะ มันก็เลยต้องเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ใกล้ชิดเขาณขณะนี้ไปก่อนนะคะ อย่างเช่นครอบครัวเขาหรือเพื่อนฝูงเขาหรืองานของเขาที่เขาจะต้องรับผิดชอบ ไพ่ The Lover ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถือว่ามันก็ยังมีในเรื่องของ passion มีทั้งในเรื่องของความรักนะคะ หรือการติดต่อการพูดคุยกันอยู่ แต่มันก็มีแหละความรู้สึกบางครั้งก็รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาพูดเขาคุยเขาเฟกหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้ในความรู้สึกนะคะ แต่ก็ไพ่บอกว่า แนวโน้มความ อึดอัดหรือความอึมครึมในความสัมพันธ์มันจะเป็นอยู่ในช่วงต้นเดือนนั่นเองนะคะ ไม่เกินวันที่ 15 พอหลังจากวันที่ 15 ไปปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปพบปะสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆ หรือมีแนวโน้มที่เขาเรียกว่าทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นการลงทุนทิ้งไว้อะเพื่อเก็บดอกออกผลทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ถ้าคุณมีปัญหากันหรือเสียความรู้สึกกันมาก่อน ก็ขอให้รู้ไว้ว่าบางทีที่เขาแบบยุ่งวุ่นวายจนหายเงียบไป เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องของใคร เขาโฟกัสเรื่องของครอบครัว โฟกัสเรื่องของงานเขา และโฟกัสเรื่องของการให้เวลาตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยห่างหายจากคุณไปบ้าง แต่เชื่อเถอะว่าหลังจากเขาเสร็จภารกิจทุกๆอย่างแล้ว เขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ นะคะ ดูซิไพ่ควอนตัมจะบอกอะไรอีกนะ Milestone Stuck energy Increase decrease Optimist Back and forth ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเบื้องหน้าเหมือนกับว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่ภายในใจมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่าง ที่มันซุกซ่อนไว้เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าพยายามจะ delete แล้ว delete ไม่ออกสักทีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ พยายามมองโลกในแง่ดีค่ะ คุณอาจจะคิดไปไปกลับๆวนๆเวียนๆอยู่อย่างนั้นว่าเขารักเราจริงไหม หรือว่าเขาเพิกเฉยเดียวเพราะว่าเขามีคนอื่นนู่นนี่นั่น มันก็คิดวนไปเวียนมาแล้วก็กลับมาอยู่จุดเดิมเพื่อรอเขาอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนที่เป็นคนคบคนคุยนะคะ ดูจากหน้าไพ่ก็อย่างที่บอกว่ามีแนวโน้มที่จะ ขยับความสัมพันธ์ไปทิศทางที่ดีนะคะ แต่มันเหมือนกับว่า คนรักและคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองในการที่จะเขาเรียกในการที่จะแบบ healing ตัวเองจากพลังงานลบๆพลังงานเก่าๆ เขายังคิดกลับไปกลับมาอยู่นั่นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ก็อย่าเพิ่งไปเร่งเร้าเขา ปล่อยให้เขาเนี่ย สะสางปัญหารอบตัวเขาให้ได้เต็มที่ก่อน เมื่อเขาสะสางปัญหารอบตัวให้ได้เต็มที่ และไม่มีเรื่องราวอะไรมาจุกจิกกวนใจ เขาก็จะหันกลับมาโฟกัสคุณเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เพราะนั้นอดทนรอสำหรับคนคบคนคุยอีกไม่นานเกินรอนะคะ เพราะตอนนี้เขายังแบบความคิดก็ยังไม่สามารถที่จะแบบโฟกัสอะไรได้อย่างลงตัว เนื่องจากปัญหาที่เขามีอยู่รอบข้างค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนโสดชาวราศีมิถุนกันแล้ว คนโสดชาวมิถุนเป็นเช่นไร มาดูสิ ไพ่ The World ค่ะ ขึ้นมาเป็นใบแรกเลย ตามมาด้วย Queen of Cups Five of Wands Queen of Pentacles และ Three of Cups พลังงานของคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณอาจจะได้ติดต่อได้คอนแทคเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ ผู้คนจากสื่อออนไลน์ก็เป็นได้ หรือผู้คนทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีแนวโน้มที่คุณจะเข้าไปอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้นนะคะ แล้วก็มีความวุ่นวายให้คุณจะต้องแก้ไขต้องสะสางอะไรประมาณนั้น แต่คุณจะ happy นะ คุณจะมีความสุขอยู่กับในเรื่องของเพื่อนฝูงที่คอยอยู่ช่วย support คุณคอยดูแลคุณนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณทำงานประจำหรืออะไรต่างๆนานาผลงานของคุณเนี่ย ก็ถือว่ามีความมั่นคงมากทีเดียว แต่คุณจะอยู่ท่ามกลางปัญหาการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่ตลอดเลยนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวพันกับต่างถิ่นต่างที่ต่างชาติต่างภาษาจะดึงดูดความรักเข้ามาให้ด้วยนั่นเอง มาดูใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าเนาะ Three of Pentacles ค่ะ คุณอาจจะเจอคนคนนี้นะคะ จากการทำงานหรือเป็นงานพิเศษ เป็นงานจ็อบเล็กๆ สั้นๆ ได้เจอกัน มีในเรื่องราวของความรักที่มันก่อตัวขึ้น มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุมากกว่าหน่อยก็ได้นะคะ เจอกันโดยที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน เหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนกับทำงานร่วมกัน หรือเป็นที่ปรึกษาหรืออาจจะเป็นลูกค้าก็เป็นได้นะคะ มีแนวโน้มที่จะได้พูดคุยกันและติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นมากขึ้น หลังจากที่ได้รู้จักกันแล้ว ตัวเขาเองนี่ก็คือเขาเรียกว่าดู แนวโน้มเป็นคนหาเงินเก่ง มีความคิดแบบผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบ นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ The World ขึ้นอีกแล้ว ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาอยู่ค่ะ Ace of Wands ค่ะ มีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นโดยใช้การงานเป็นสื่อนะคะ 8 ถ้วย แล้วก็ 8 เหรียญค่ะนะคะ ถือว่างานอาจจะเป็นลักษณะงานที่จะต้องเดินทางนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินการลงทุนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น แล้วมันอาจจะช้านิดนึงนะในการที่งานของคุณหรือสิ่งที่คุณทำจะไปสู่เป้าหมายไปสู่ความสำเร็จ แต่ขอให้คุณอย่าท้อนะคะ ในพีเรียดนี้มีคนเข้ามาไหมมีค่ะ มีคนให้ความสนอกสนใจคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ดีลกับคนต่างชาติต่างภาษาด้วยก็เป็นได้ แต่มันติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร หรือความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ก็พยายามฝึกฝนตัวเองหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นรากฐานที่ดีให้กับเวลาที่คุณได้ติดต่อสื่อสารเลือกงานกับคนภายนอก หรือคนต่างถิ่นต่างที่ได้นั่นเอง ดูจากพลังงานหน้าไพ่มีแนวโน้มที่ได้เจอคนอย่างที่อาจารย์แพทย์บอกไป และมีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งกัน ซึ่งคุณอาจจะรอมาเนิ่นนานแล้วก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเจอมาทางสื่อออนไลน์ก็เป็นได้ค่ะ ไพ่จะตอบอะไรอีกนะ planning and action นะคะ วางแผนแล้วก็ลงมือกระทำลุยไปเลย และ creative endeavor นะคะ ความคิดสร้างสรรค์นำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามา victim mentality อย่ากลัวติดกับ เขาเรียกว่าติดกับดักที่ตัวเองสร้างเอาไว้นะคะ ความกลัวต่างๆ มันจะเป็นตัวขัดขวางความสำเร็จของคุณ Family นะคะ ครอบครัวจะเป็นคนที่คอยเกื้อกูลหรือเป็นคนคอยผลักดันไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ decrease นะคะ ปล่อยวางค่ะ อันไหนที่มันหนักอกหนักใจปล่อยวางแล้วเริ่มต้นใหม่ พยายามคิดในแง่บวกไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใน period นี้สำหรับคน โสดชาวราศีมิถุนนะคะ มีโอกาสได้พบเจอใครที่ดีเข้ามา แต่พบเจอแล้วบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกัน บางทีก็นานๆ ส่งข้อความกันทีหรืออะไรต่างๆ แต่มันก็ถือว่าเป็นการสร้างความผูกพันไปทีละนิด ไพ่ออกมาบอกว่านะคะ เมื่อคุณวางแผนจะทำอะไรแล้วให้ take action ลงมือกระทำทันทีนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณที่คุณเคยคิดไว้ที่คุณเคยทำไว้สามารถเอามาเปลี่ยนมาแปรรูปได้นะคะ เป็นในเรื่องของสินค้าหรือเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีผลตอบแทนกลับมาให้คุณในรูปของตัวเงินอีกครั้งในอนาคตนะคะ พยายามเปิดตัวเองนิดนึงแล้วก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ อะไรที่เขาเรียกว่าผ่านเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยพลังงานลบเนี่ยนะคะ พยายามที่จะแบบ delete ออกไปแล้วพยายามที่จะไม่ต้องไม่สนใจนะคะ ให้อยู่กับ คนที่คุณรัก นะคะ อยู่กับพลังงานด้านบวกไว้ก่อน แล้วคนเหล่านี้แหละจะเป็นตัว support หรือเป็นตัว นำพาเอาพลังงานด้านบวกของคุณเนี่ยให้มันกระตุ้นให้มันมาทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะ period นี้คนโสดสรุปอย่างนี้นะ มีคนเข้ามาให้ความสนใจ โดยเฉพาะคนต่างชาติต่างภาษานะมีเกณฑ์การเริ่มต้น แต่คุณก็อาจจะกลัวกล้ากลัวๆไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายาม ลองไปค่ะ ถ้าไม่เคยไปออกเดทลองไป ถ้าไม่เคยได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ ลองทำ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วสำหรับคนโสดนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย